Not everybody knows how to work my body, knows how to make me what the yeah I but girl step on it yeah I you got the
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่
โรงเรียนอุดรพิทยานุกูลนะฮะเรามาสัมภาษณ์น้องๆเกี่ยวกับ
ปีนี้ครบรอบหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีกิจกรรมจะไปดูกับเพื่อนหรือว่ากับแฟน
และรวมไปถึงวันคริสต์มาสอยากได้ของขวัญพิเศษอะไรเราไปติดตามไปชมกันเลย
ติวค่ะ
น้องติวสะพายกระเป๋าสีฟ้าขาว
ติวสะพายกระเป๋าสีแดงค่ะ
เอ่อไม่ได้ไปอะค่ะ
ไม่ยอมซื้อบัตรใช่ไหมเนี่ยขอสามคำ
กิจกรรมครั้งนี้
ลมพัดเย็นดี
ลมพัดเย็น
ลมพัดเย็น
เอาลมเย็นดีลมเย็นเอาเรื่องเรื่องของน้อง
ไม่ค่ะกับเพื่อนค่ะ
เพื่อนมีกี่คนครับ
มีเพื่อนที่โสดไหม
มีไหม
ขอสามคำให้กับกิจกรรมปีนี้หน่อยค่ะ
น่าไปมากแนนค่ะไปค่ะเพื่อนค่ะกับเพื่อนค่ะเพราะไม่มีแฟน
พี่พี่แทนก็บ้างครับ
น้องเขาไม่กล้าสบตา
นะขอสามคำให้กับกิจกรรม
หนึ่งร้อยบาทก็ดีนะเข้าดูฟรีชื่อใบภูค่ะชื่อตวงค่ะ
กายกรรมครบรอบหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีอุดรพิทย์นะฮะไปกับเพื่อนหรือกับแฟนครับหรือจะไปกับพี่
นอนอยู่บ้านดีกว่าค่ะ
นอนอยู่บ้าน
นอนอยู่บ้านไปคนเดียวค่ะ
พอดีเลยพี่ก็จะไปคนเดียวเหมือนกัน
ขอสามคำครับ
จักแม่นเนี่ยมันเจ๋งมาก
มีนค่ะ
วนาค่ะ
ไปดูกับที่บ้านค่ะ
จะไปดูกับเพื่อนค่ะ
คริสต์มาสปีนี้อยากได้ของขวัญอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ได้เฉลยข้อสอบ
เกซีค่ะ
เพื่ออนาคตที่ดีของตัวเอง
เป็นพระเราคนหลานคนไม่ถามสุภาพสักคำ
ขอสามคำให้กับอะไรดี
ต้องเจ๋งแน่ขี้เกียจดูยิงค่ะ
กับเพื่อนค่ะไม่มีแฟน
คริสต์มาสปีนี้อยากได้ของขวัญเป็นอะไรครับ
อะไรก็ได้
ขอสามคำให้กับกายกรรมปีนี้หน่อยครับ
ไม่อยากไป
ชื่อเอ็มครับกับเพื่อนครับไม่มีแฟน
โสดพี่ผมยกให้พี่เลยแทน
ยานะยา
แล้วคริสต์มาสปีนี้อยากได้ของขวัญเป็นอะไรครับ
อยากได้ซันตาคลอสอ่ะเอ้าไม่ได้ของขวัญคนอื่นไง
ขอสามคำให้กับกายกรรมที่จะเกิดขึ้นหน่อย
แสดงเอง
โชว์สิ
โชว์เลย
แปมค่ะ
แปมนี่มีอื้อไหม
ไม่มีดูกับเพื่อนค่ะเออจริงๆเลย
คริสต์มาสปีนี้เนี่ยอยากได้ของขวัญเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ขอเกรดดีๆก็พอ
เกรดดีๆนะ
ไม่เอาเกรดสี่หรอเอาเกรดดีๆอ่ะ
ตกลงไม่รู้จะมีความสุขหรือจะเสียใจดีนะครับวันนี้
ขอสามคำให้กับกายกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ
เนี่ย
แล้วมันหนึ่งสองสามฮึบ
น่าดูมาก
ดูมาก
ชื่อหมวยค่ะปริมค่ะกับเพื่อนค่ะเพื่อนค่ะ
ของขวัญคริสต์มาสเนี่ยอยากได้เป็นอะไร
อะไรอะไรก็ได้ค่ะคะแนนสอบดีๆแล้ว
ขอสามคำให้กับกายกรรม
อยากดูมากเปลืองเงินมาก
นีน่าค่ะจอยค่ะนิวค่ะกับเพื่อนค่ะกับเพื่อน
ของขวัญคริสต์มาสปีนี้อยากเป็นอะไรพิเศษหรือเปล่า
ไอโฟนห้าค่ะ
จะไปเพิ่มเฮ้ย iPad mini ซะละ
iPad ค่ะเกรดสี่ทุกวิชา
ขอสามคำให้กับกายกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยครับ
ไม่ไปดูน่าดูมากมันเจ๋งมาก
หนึ่งค่ะบิ๊กค่ะเพื่อนค่ะเพื่อน
มีลูกพาลูกมีหลานพาหลานไปค่ะ
ผัวเอาผัวคริสต์มาสปีนี้อยากได้ของขวัญอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
มีลูกสักคนตอนนี้ยังไม่มีค่ะยังไม่มีเป็นตัวเป็นตน
เอาแบบชิ้นใหญ่ๆอะไรก็ได้
เครื่องบินมั้งครับ
เครื่องบินเนาะ
ขอสามคำเกี่ยวกับกายกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้น
หนูแรดมากเกินสามแล้ว
สามอย่าจะมองหน้า
หนูแรดมาก
กายกรรมเมื่อกี้ขอไป
หนูแรดมาก
สุดยอดมาก อันอันค่ะ
อันอันอันไหนอ่ะ
อันนี้แหละ
เอาอันนี้เอ้ยนะฮะ
กับเพื่อนอยากไปกับเพื่อน
อยากไปกับเพื่อนแฟนเหรอครับ
ไม่มี
เรื่องของมัน
ไม่มี
อ่าแล้วของขวัญ
คริสต์มาสปีนี้อยากได้ของขวัญอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
อยากได้เค้กค่ะ
เค้กอะไรครับ
เค้กช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอะไรครับคาราเมลมัชเชโต้
อะไรวะ
ไม่รู้พี่ผมไม่รู้ภาษาปะ
ครับผมก็
ขอสามคำให้กับกายกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นหน่อยครับ
ไม่รู้เรื่องโอปอค่ะ เพื่อนค่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีแฟน
นี่น้องพี่บ้าง
ไม่มีใครบ้างจับจ้าไอ้คริสต์มาสปีนี้อยากได้ของขวัญอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
อยากได้เงินค่ะ
อยากขอสามคำให้กับกิจกรรมกายกรรมครั้งนี้ครับ
จะไปดูค่ะ
จะไปดูให้เห็นนะ
คิงครับ
ไม่ค่ะ
ดูกับเพื่อน
ดูกับแฟนค่ะ
สบีบิดปิ้ว
แล้วของขวัญคริสต์มาสอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมครับ
อยากได้แฟนค่ะ
เนี่ยโอ้ลง
อันนี้อยากได้เพื่อน
เอาเขาก็มีเพื่อนอยู่
ได้นะครับ
คิดไม่ออก
ฮะ
ครับผม
อะไรเนี่ย
อยากจะขอสามคำให้กับกีฬาสีเอ้ย
เฮ้ยกีฬา
กายกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้น
มันเสียวดี
อะไรดีวะ
กาฟิลค่ะ กับเพื่อนค่ะ เพื่อนมันบ้าดิค่ะ
แฟนเหรอครับ
ไม่มีไม่มีคนคบไม่จริง
เออนั่นแหละคริสต์มาสปีนี้อยากได้ของขวัญอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ได้เพื่อนดีๆค่ะ
ที่ดีๆก็มี
ไม่ต้องมาเหงาเลยล่ะ
อยากจะขอสามคำให้กับกีฬาสีปีนี้เอ้ยกายกรรมร้อยสิบปีเนี่ยครับ
บ้าบอดี บอมค่ะ ลักกี้ค่ะ
เยอะเยอะเยอะ
และดูยิ่งใหญ่อะกับเพื่อนค่ะ เพื่อนค่ะ
ไม่ดูกับพี่นะ
น้องเขาพูดความจริงเลย
สำหรับของขวัญคริสต์มาสปีนี้
อยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมครับ
อยากได้ซานตาคลอสตัวใหญ่ก็น่ากอดดี
พี่ก็น่ากอดนะ
มึงยังไม่มีเขา
หน้ากอดหรือหน้าเกลียด
แยกแยกแยกไม่ออก
อยากได้เงินค่ะ
ขอสามคำให้กับกายกรรมครบรอบร้อยสิบปีที่กำลังจะเกิดขึ้นหน่อยครับ
อยากดูมาก อยากดูมากด้วยกัน
กี้โลก
มากมาก
มากมากก็ได้บีมค่ะ กับเพื่อนค่ะ กับเพื่อนสนุกกว่า
แล้วกับแฟนไม่สนุกเหรอ
กับกับแฟนก็สนุกค่ะ
กับแฟนมี
แฟนของขวัญคริสต์มาสปีนี้อยากได้อะไรเป็นพิเศษ
อยากได้เงินค่ะ
ส่งฟ้าอิชิตยังพอมีสิทธิ์ลุ้นนะฮะ
อยากดูจังค่ะ
น้องซื้อขวัญซื้อ
เออแค่นี้นะ
อยากดูกับเพื่อนค่ะ
จริงเหรอของขวัญคริสต์มาสปีนี้อยากได้อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
อะไรก็ได้ที่เขาให้
อะไรก็ได้ที่เขาให้นะครับอยากจะขอสามคำหน่อยครับให้กับกิจกรรมครั้งนี้ครับ
เลิศมากค่ะ
เสียงหลงเลย
เทียบตาไม่ช่วยเลย
ชื่อนัทค่ะ กับแฟนค่ะ
ใครบ้างของขวัญคริสต์มาสปีนี้อยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ไม่เคยได้ค่ะ ไม่อยากได้
พี่เต๋าเขาไปก่อนเป็นนะน้อง
ขอสามคำให้กับ
กายกรรมครั้งนี้
รอลุ้นอยู่
เป้งจังครับ
อะไรนะขออีกที
เป้งจังครับ ไปกับเพื่อนครับ ก็อยู่เพื่อนมันกว่าครับ
เออแฟนไม่มีใช่ไหม
มันกดดันครับมันกดดัน
ของขวัญคริสต์มาสปีนี้อยากได้อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
มีแพนด้าครับ
มีแพนด้า
เอาขอท่านั่งขอดูท่านั่งด้วยเมื่อกี้ท่านั่งไม่ใช่ท่านี้นะครับ
ใช่นะขอสามคำให้กับกายกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ
โอ้จักว่ะ
กิกกี้ค่ะ กับเพื่อนค่ะ
เอาแล้วแฟนล่ะ
ยังไม่มีค่ะ
นี่ครับไม่ว่า ติดเรียนติดเรียนติดเรียนคริสต์มาสปีนี้น้องกิกกี้อยากได้ของขวัญอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ตุ๊กตามั้งตัวใหญ่ๆไว้ก่อน
ผมและขอสามคำ
ให้กับกายกรรมปีนี้ครับ
สุดยอดมาก
หญิงค่ะตี้กับเพื่อนค่ะ กับเพื่อน
ของขวัญคริสต์มาสปีนี้อยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมครับผม
ไม่มีค่ะ
ขอสามคำให้สำหรับกิจกรรมหน่อยครับ
สุดยอดมาก
มิ้งค่ะ
มุ้งมิ้ง
ไปดูกับเพื่อนค่ะ
ไม่มีแฟนเหรอ
ทำไงพี่
กูยืดอกขนาดนี้แล้วยังไม่ให้กูเหรอ
คริสต์มาสปีนี้
ได้อะไรเป็นของขวัญ
ขอให้ครอบครัวมีความสุขแล้วกันค่ะ
สามคำให้กับกายกรรมปีนี้นะครับเออเออ
ไอไหม
ไอไม่เล่นนี่
ไอครับผม
ไออะไร
I love you
นามสกุลน่ารักดีอ่ะกระต่ายจัน
กับเพื่อนฮะมันดูมันอบอุ่นกว่าฮะมากับแฟนแล้วมันแบบมากันสองคนมันมันว้าเหว
อ่านี่ดูการแต่งตัวของน้องคนนี้นะครับไม่ธรรมดาจริง
ๆคิดนานไหมเนี่ย
อันนี้ขอเพื่อนหรือขโมยเพื่อนครับเนี่ย
เจอตก
ตก
เจอตก
เป็นผู้โชคดีนะของขวัญคริสต์มาสปีนี้
มาของขวัญอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
หญิงสาวน่ารักครับผม
มันไม่ได้มันเป็นโดน
มันใหญ่มาก
สวัสดีนะสวัสดีค่ะ
อะไรนะ
สวัสดีนะ
ชื่ออะไรอ่ะ
เค เคนะหกห้า
ชื่อ Facebook อะ
เคพลาสติกบาร์ชื่อโปยเซียน
ขอถามพี่กลับนิดนึงนะคะว่าหน้าแบบหนูมีแฟนกับเขาด้วยนะกับเพื่อนอยู่แล้วค่ะหรือว่าพี่อยากมาดูกับหนูคะ
เขาเสนอตัวนะ
พี่กลัวหนูเลยดูกล้องค่ะเราเหมาะสมกันนะ
คู่รักคู่ใหม่ของประเทศไทยครับผม
นอกเรื่อง
หน้าแบบนี้ก็คงไม่มีแฟนก็ดูกับเพื่อน
ของขวัญคริสต์มาสปีนี้
คริสต์มาสปีนี้อยากได้อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับผม
อยากให้ดีมสูงขึ้นค่ะ
ขอดราม่านิดนึงนะอยากมีที่เรียนแล้ว
เกอร์ครับกับเพื่อนดีครับ
แฟนอ่ะ
แฟนไม่มีครับ
เดี๋ยวก็หาได้แต่ของขวัญคริสต์มาสปีนี้อยากได้อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
อยากได้อยากได้ตุ๊กตายาง
ตุ๊กตายางขอสามคำ
ไม่กับกายกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นปีนี้ครับ
ขอซีดอ้า
มินบีมค่ะ ไม่ดูได้ไหม
ทำท่ามาดูเถอะ
อยากดูกับเพื่อน ไม่อยากไปกับแฟน
งอนกันอยู่ของขวัญคริสต์มาสปีนี้ครับ
อยากได้อะไรเป็นพิเศษครับ
มองตากัน
อะไรก็ได้
อ่าแล้วขอสามคำ
กายกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้น
กายกรรม
คิดไม่ออก ชื่อฟูค่ะ ชื่อปุ๊กปิ๊กค่ะ กับเพื่อนค่ะ
วันนี้เป็นเพื่อนเขามาด้วยกัน
คริสต์มาสปีนี้อยากได้ของขวัญอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับผม
ขอมหาลัยขอมหาลัยนะ
ก็อยากจะขอสามคำให้กับกายกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้น
อยากดูฟรี ขอหมุนหมุน
สายสามสายสองหัวเจ็ดช้างสิบเอ็ดสีสอง
พิงกี้ค่ะ ไม่มีค่ะ
จริงเหรอพี่เขาห่างนะคริสต์มาสปีนี้อยากได้ของขวัญอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ
ไม่มี
อยากไปดูน้องเมย์กับเพื่อนค่ะเพราะไม่มีแฟน
นะครับพี่ก็ว่างนะ
พี่ก็เหมือนกัน
คริสต์มาสปีนี้อยากได้อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
มีค่ะ ถ้าคนพิเศษให้ก็เอาหมด
นี่เริ่มแล้วล่ะเริ่มแล้วล่ะ
คนพิเศษหรือเปล่าเออขอสามคำให้กับกายกรรม
ไปกับพี่
พี่พาไป
หนูยังโสดค่ะ
น้องเกมครับผมกับเพื่อนครับผมกับเพื่อนนี่จะมันกว่า
กับแฟนนี่ไม่มันเหรอครับ
ไม่มันครับกับแฟนต้องไปดูหนังรักแต่กับเพื่อนเนี่ยเราต้องไปดูอะไรที่มันผาดโผน
สำหรับของขวัญคริสต์มาสปีนี้น้องอยากได้อะไรเป็นพิเศษครับไอ้นี่ไปไกลใช่ไหม
อยากได้ความสงบสุขของประเทศไทย
ขอสามคำให้กับกายกรรม ครั้งนี้ด้วยครับ
น่าดูมาก
เนวค่ะยูอีกับเพื่อนค่ะกับเพื่อนค่ะก็ยังโสดค่ะยังไม่มีใคร
ยังโสดโสดอยู่
กับเพื่อนค่ะ
ของขวัญคริสต์มาสปีนี้อยากได้อะไรเป็นพิเศษบ้างครับ
ก็อยากได้ใครสักคนมั้งคะแม่งเงินกู
ครับ เหมือนมันเจ็บใจนิดนึงครับ
ชื่อเมย์ค่ะ ปิ๊กค่ะ เพื่อนค่ะ
แทนครับ
ไปกับเพื่อนค่ะ กับเพื่อนค่ะ ไม่ไปค่ะ
คริสต์มาสปีนี้อยากได้ของขวัญอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
อะไรก็ได้ขอมีคนให้ก็พอแล้วค่ะ ก็อะไรก็ได้ค่ะที่คนให้อยากทำจากทำจาก
ทำจากมือจะดีกว่านะผมว่า
อะไรก็ได้ที่ได้จากซันตาคลอส
ไม่ได้นะ
ไม่ได้เดี๋ยวนี้ซันตาคลอสลงไม่ได้ครับติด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 พุงครับ
ชื่อเอื้อยค่ะ
เอื้อยว่าดีครับ
กับเพื่อนค่ะ
กับเพื่อนครับ
ไม่มีแฟนค่ะ
เอาอีกแล้วเอาแสดง
ใจครบนะคริสต์มาสปีนี้อยากได้
อะไรเป็นของขวัญ
อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
พี่ก็ได้ที่เป็นของขวัญได้ครับ
อยากได้ตุ๊กตาก็ได้ค่ะ
ตุ๊กตาเอ้ย
เดี๋ยวพี่ซื้อให้
อยากจะขอสามคำให้กับกายกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับผม
มันเจ๋งมาก น้องไม้ค่ะ เพื่อนค่ะ
ไม่รู้กับพี่เหรอ
อันตรายครับ
เอาแล้ว คริสต์มาสปีนี้อยากได้ของขวัญอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
อยากได้ตุ๊กตาหมีค่ะ
ตุ๊กตาหมีอ่ะเต๋าซื้อเลย เป็นไงกันบ้างครับผม
ครับผมหลังจากที่พวกเราไปสัมภาษณ์น้องๆออกโรงเรียน
ตอนเช้านะคะที่ว่าไปถามว่าน้องๆ อยากไปดูกายกรรมกับเพื่อนหรือว่ากับแฟนน้องๆก็ส่วนมากก็ตอบว่าไปกับเพื่อนเพราะว่าสนุกสนานมากกว่าอะไรอย่างนี้
ถามเกี่ยวกับของขวัญ
ของขวัญคริสต์มาสปีนี้ก็ส่วนมากจะขอเป็นเกรดนะครับผมเพราะว่าอยู่ในช่วงการสอบพอดี
มีน้องคนหนึ่งขอเฉลยพี่
ขอเฉลยครับคนนี้คิดดีครับไม่ต้องขอเกรดครับขอเฉลยอย่างเดียวแต่สิ่งพวกนี้จะอยู่ได้ก็เพราะ
ตัวเองครับ
ครับผม
ทำนะฮะอ่านหนังสือสอบนะฮะส่งงานอาจารย์ทุกคาบไม่โดดเรียนนะฮะ
ไม่โดดไม่ได้
เรียนเรียนไปเรียนไปเรียนนะฮะเรียนเล่นอะไรก็ไปเล่นนะฮะ
ครับ
อาจจะมีเวลาว่างอาจจะมีเวลาเรียนเราก็เอามาปนกันได้เล็กน้อยแต่ว่าอย่าให้เสีย
การเรียน
ครับเสียการเสียงานไปเลยครับก็อยากเอา
ไม่ใช่อย่าให้เสียการเรียน
ไม่ทำงาน
ครับผมยังไม่ทำงานนะ
นะฮะก็อยากเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะฮะ
ช่วงนี้อยู่ในช่วงสอบนะครับก็ให้น้องๆตั้งใจอ่านหนังสือ
นะฮะ
ก็ของขวัญปีใหม่ปีนี้แล้วก็
มอบเป็นสื่อวิดีโอนี้เพื่อความสุขความสนุกของผู้ชมละกันนะฮะ
ให้รอยยิ้มแก่เด็กๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนพอพอทุกรุ่นนะครับ
นะฮะ
ก็วันนี้ Room สาม Film เราก็ได้มีโอกาสเข้ามาสนุกทำรายการสนุกสนานภายในโรงเรียนนะคะก็ขอบคุณน้องๆแล้วก็อาจารย์ทุกท่านที่ให้ความร่วมมือด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วก็จะสิ้นปีแล้วก็ขอให้น้องๆรักษาสุขภาพแล้วก็ถือว่า Room สาม Film ทำของขวัญนี้เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆสำหรับน้องๆแล้วก็อาจารย์ทุกท่านด้วยนะคะ
ครับ
ก็วันนี้นะฮะพวกเรา Room สาม Film ร่วมกับเพจ Pop of
ยู พี ค่ะ
แล้วก็
Hardcore Team
ก็ต้อง
ขอลาไปก่อนดอนพิทยานุกูลครับ
บ๊ายบาย
ทางใต้นั้นเรามีทะเลตะวันออกก็มีทะเล และทางเหนือก็มีภูเขามากมาย ทางอีสานเรามีส้มตำที่อร่อยกันได้ทุกวัน
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ พวกเรานะครับ Room สิบสาม Film ร่วมกับ
เพจ Pop of UP
แล้วก็
Hardcore Team
นะฮะตอนนี้พวกเราอยู่ที่
เขาตัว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 บัวแดง
ทะเลบัวแด ง อืมนี่แหละสิ่งที่ตามหา
โอ้
นะครับ
แดงเนาะมาแล้วบานหมดเลย
บานบานจริงๆนะฮะวันนี้นอกเรื่อง
บานไม่รู้เลย
เออเออนะฮะตอนนี้เราก็มาถ่ายทำนอกสถานที่นะครับ
ไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาทองทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปทักมัน ไปกอดเมืองไทยนะไปด้วยกัน ไทยกอดไทยด้วยกัน พวกเรามีกันและ
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่ท่ามกลางดง
ทะเลบัวแดง
นะฮะเค็มหรือเปล่าเดี๋ยวชิมน้ำก่อน
ครับจริง
อะไร
น้ำจืด
อุ้ยเค็ม
เค็ม
บ้าไปแล้ว
นะฮะ
ใครบ้านมึงชิมเนี่ย
ตอนนี้นะฮะเราก็มาอยู่ท่ามกลางทะเลบัวแดงนะฮะเป็นอากาศที่
หนาวมาก
หนาวมากนะฮะเหงาจะเหงื่อออก
หนาว
ไม่ใช่ครับ
นะฮะลมลม
ไม่แต่ตอนแรกมันหนาวมากแต่ตอนนี้ก็แบบแดดออกไง
หนาวหนาวจริงนะฮะแดดออกนะฮะลมยังเย็นอยู่นะฮะตอนนี้
ใช่ลมเย็นมาก
ก็ลายเข้าทุย
โอ้ยตลกแล้ว
นะฮะตอนนี้ก็ผ่านจากเดินใช้เวลาเดินทางประมาณสิบสิบกว่านาทีนะฮะ
สิบ สิบกว่านาทีกว่าจะมาถึงกลางดง
ถึงอ่ะ
โซน
บัวแดงสวยๆอย่างนี้
นะฮะเราก็เห็นเยอะมากเลยนะฮะเห็นทั้งนกทั้งกิ้งก่าจิ้งหรีดนะครับ
ปลา
ฮะ
ทะเลไง
อืม
ต้องมีกิ้งก่า
จระเข้
ถูกไหมนะฮะเราก็ดูวิวด้านหลังนะฮะตอนนี้ทะเลบัวแดงก็ยังบานอยู่นะฮะเนื่องจากอากาศ
ทุย
เนื่องจากอากาศนะฮะยัง
มันยังไม่ร้อน
เย็นอยู่
ยังยังไม่ร้อนเท่าไหร่ยังเย็นอยู่นะฮะ
บัวชอบอากาศเย็นฮะ
บัว บัวชอบอากาศเย็นนะฮะมันค่อยบานนะฮะคล้ายๆกับรางรถไฟแหละครับเป็น step เดียวกันนะฮะ รางรถไฟนี่เขาจะไม่ต่อให้มันชิดนะฮะ
ครับทำไมครับ
เวลาเวลาหน้าหนาวมันจะหดใช่ไหมครับมันก็จะอ้าออกพอหน้าร้อนเหล็กมันขยายตัวก็จะบีบเข้าก็พอดีครับ
ทำสารคดีรางรถไฟหรือเปล่าครับเนี่ย
เออเรามาบัวแดงไม่ใช่เหรอ
ประมาณ เรามาบัวแดงนะฮะ มาได้หลายทางนะฮะมาได้ทั้งทางหนองหานนะฮะแล้วก็กุมภาวานะครับ ตอนนี้ก็ ระหว่างทางเดินลงเรือมานะฮะใช้เวลาประมาณสิบถึงสิบห้านาทีนะฮะก็มาถึงที่นี่นะฮะ ลมลมมันเย็น
อืม
เออ
ก็มันเย็นไง
ครับ
นะฮะ
เออรู้ตอนนี้สวยมากเลย
พลาดมากไม่ได้เสื้อหนาวมานะ
นะฮะหนาวนะฮะก็ตอนนี้เราก็เข้ามากลางดงทะเลบัวแดงนะฮะตอนนี้ก็ยังบานอยู่บานฉ่ำเลยนะฮะเป็นสีชมพูนะฮะ
บอดี้สแลม
ครับ
โอ้ย
ติดสติ๊กเกอร์เลยนะพี่
อืม
ให้มันเป็นสีชมพู
นี่ครับ
นะฮะ
โอ้บัวสวยมากแล้วมีนกด้วย
เงียบเหงาดี
มีนกบินนะฮะ
และรอยยิ้มที่พร้อมกับความจริงใจ
บรรยากาศบรรยากาศนะฮะ
นั้นรอเธอและคอยฉันแบบไม่อาจหาได้เจอจากที่ไหนไหนไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกัน ไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาทองทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปทักมัน
ตอนนี้เรากำลังชม
ไปกอดเมืองไทย
ชมชมอ่าภาพสิบแปดบวกนะฮะ
อะไรวะ
บิว
ภาพวิวอืมเกือบไม่ได้
เออ เกือบไม่รอด
ครับ
Far away you are I
ไว้อะไรให้คู่นี้ด้วยครับ
ตรงนี้ก็เข้ามาลึกๆนะฮะก็จะเห็นว่า ทางที่เราเข้ามานะฮะมองตรงมาอาจจะมีบัวแดงที่บานฉ่ำอย่างนี้นะฮะแต่ว่าดูว่าน้อยแต่พอเข้ามาลึกๆจริงๆแล้ว
ว้าวเยอะเลย
สู่ความเมืองว่างอันไกลโพ้น
อันไกลพูด
นะฮะ
สุดลูกหูลูกตา
นะฮะลูกยายก็ลูกเดียวกับตา
เออครับลูก
นอกจากตาจะมีหลายเมีย
ครับ
แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้คุณลุงเขาเอาเอาไม้ลงไปวัดระดับน้ำให้ดูด้วย
นะฮะลุงเขาบอกว่า
ระดับไหนของดีมครับ
ระดับ
ก็ประมาณประมาณมิดรูจมูกได้
นี่ครับก็ประมาณนี้ครับ นะฮะ
ครับ
ประมาณนี้นะครับ
เป็นหน้าม้าเต่าพอดีเลย
นะครับ
ใช่แล้ว
ของดีมนะฮะก็ น้ำ
แต่ไม่เป็นไรค่ะว่ายน้ำ
ชิมก่อนนะก็
ช่วงนี้เป็นช่วงไร้สาระ
ไร้สาระจริงๆนะฮะก็อยากให้ทุกคนที่อยู่ในจังหวัดอุดรธานีนะฮะช่วยส่งเสริมสถานที่ท่องเที่ยว
แม่งเอ้ย
ทะเลบัวแดงนะฮะแล้วก็เชิญชวนชาวต่างจังหวัดนะฮะหรือต่างประเทศอะไรก็ตามที่เห็นคลิปนี้แล้วแปลภาษาไทยของผมออกนะครับ ก็ เชิญ
This clip is yeah yeah
นะฮะก็อยากเชิญชวนนะฮะมาที่ทะเลบัวแดงฮะช่วงหน้าหนาวนะฮะเดี๋ยวจะหมดหนาวแล้วจะบานช่วงพฤศจิกาธันวามกรานะฮะช่วงที่อากาศเย็นๆนะฮะ
ใช่แล้ว
บานสวยจริงๆนะฮะ
อากาศเย็นประมาณกี่โมงครับ
เอ่อห้าหกโมงเย็นนะพี่สิบเจ็ดนาฬิกาอย่างเงี้ย
ครับ อืม
โอ้
โอ้ยไปได้ไปได้
ย เนี่ยอย่างวันนี้เรามากันตั้งแต่กี่โมงนะ
รอดรอด วันนี้เรามา
เรานัดกันเท่าไหร่ครับตั้งกี่โมง
เราเรานัดกันหกโมงครับนี่ตัวปลุกเลยครับหกโมงเฮ้ยเดี๋ยวมันสาย
ครับ ใช่แล้วเรา
ผมนอนต่อสี่สิบนาทีตื่นมามันยังไม่มารับผมเลย
รวมกันครบ แล้วพร้อมหน้ากันกี่โมงครับ
พร้อมหน้ากันอ่าเจ็ดโมงครับ
ตรงเวลานัด
พร้อมหน้าอยู่เหรอ
เจ็ดโมงครึ่งออก จากอุดรนะฮะแล้วเมื่อประมาณเก้าโมงสามสิบสามสิบแปดนาทีกับอีกหกสิบเอ็ดวินาทีนะฮะ
หกสิบวิ
ฮะ
หกสิบเอ็ดนี่ก็เป็นสามสิบเก้าแล้วก็หนึ่งไง
อ่าโอเค
อ่า
อ่ะแล้วแต่มึงอ่ะได้หมดละ กูแล้วแต่พอเราจอดอยู่ตรงนี้อากาศดีมากเลยครับ
นี่
ใช่แล้วเพราะว่าเรือมันบังแล้วก็เป็นร่มพอดี
ครับผมร้อน เย็นมากตอนนี้อากาศอากาศดีมากประมาณดูสิบสามองศา
นะฮะดูดูผมพี่แทนนะฮะลมลมพัดแรงมากนะครับดูผมพี่แทนนะฮะพัดแรง
ไม่ไม่ไม่ดูนี่ดูนี่ดูนี่
พัดแรงมากนะครับ
ครับ แต่ผมว่าบรรยากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อากาศไม่บริสุทธิ์แล้วพี่
อากาศ
เออ
รถขยะมันก็มาถึงนี่นะครับผมว่า
ที่รัก
อะไรจ๊ะ
นี่ครับเป็นอีกบทหนึ่งครับ การสนทนาของคู่รักคู่นี้
บัวแดงช่างบานฉ่ำ เหมือนความรักของเราเลย
เออจริงเหรอ
ครับ
เขินจังบ้าจริงโธ่เอ้ยโอ้พระเจ้า
แม่นางเจ้าเป็นอะไร
อะไร ข้าเขิน
เขินอะไรถ้าเขินมันต้องอย่างนี้
ใช้ได้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้โอเค
โอ๊ย
อันนี้ นี่ครับอากาศเริ่มแต่ตามจริงแดดก็เริ่มร้อนแล้วครับ
เฮ้ย
บัวก็เริ่มหุบหนีแล้ว
เอาถ้าแดดมันไม่ร้อนมันจะเป็นแดดแบบพี่แทน
ครับผม
นี่ฮะ ข้างบนนะฮะเราจะใช้เตะบอลได้นะฮะ
ทำไมวะ
เป็นผ้าใบ
ครับ
อ๋อ
อืม
ตะลึงตึงโป๊ะ
แล้วหางเสือกินได้ไหมอ่ะ
กินได้สี่ยี่สิบสองบาท อืมแต่ครับ
ครับ
พ่อแม่ให้อภัย
ไม่เป็นไรเห็นถึงจะเห็นเราไร้สาระอย่างนี้นะคะแต่จริงๆพวกเราเป็นคนจริงจังแล้วก็ค่อนข้างซีเรียสมาก
จริงจังเรื่องไร้สาระฮะ
สนุกนะฮะพูดตรงสนุกนะฮะ
ครับ
เอาความขมขื่นมาทิ้งแม่โค
เต๋า
โอ้ย
ฮัลโหล
ครับว่าไง
เมื่อกี้สายเลขซ้อนเหรอ
ไม่อยู่พี่สายสายซ้อนไม่ได้รับ ลืมลืมรับ
เป็นมือที่สามโดยไม่รู้ตัว
นั่นแหละแค่นี้นะ
จุ๊บ
บ้าจริงพี่ชายไม่เคยฟังอะไรฉันเลยอะ
เออแม่นางซินเซียน
เซียน
แม่นางซินเฮียน เจ้าเป็นอะไร ทำไมเจ้าทำหน้าบึ้งตึงขนาดนี้
มึงตึงทะมึงทึง
อืมเต้าจึง
ไม่เอาขอสองถุง
สวยดีเนาะ
ครับว่าพักช่างก่อนเลยครับ ตอนนี้เราก็ขอจบรายการดีกว่าเนาะ
ครับเราก็จบรายการ
เพียงเท่านี้นะฮะ
เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า
สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ความจริงใจ นั้นรอเธอและคอยฉันแบบไม่อาจหาได้เจอจากที่ไหนไหนไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกันไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาทองทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปทักมันไปกอดเมืองไทยนะไปด้วยกันไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเรา